สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ปฏิรูปประเทศไทยกับมหาวิทยาลัยรังสิตพบกันอีกครั้งหนึ่งกับเรื่องที่เกี่ยวกับอำนาจ อำนาจในการบริหารประเทศ และเรื่องของท้องถิ่นที่วันนี้ก้าวหน้าเติบโตขึ้นมามาก เราได้พูดคุยกันของความเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในประเทศไทย เรื่องของคนชั้นกลาง และก็เรื่องของอำนาจก็เป็นเรื่องที่ผูกโยงต่อเนื่องกัน อีกครั้งหนึ่งที่ทางรายการได้ขอความรู้ความคิดเห็นของศาสตราจารย์ดอกเตอร์เอนก เหล่าธรรมทัศน์ วันนี้ท่านเป็นคณบดีวิทยาลัยบริหารรัฐกิจและรัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยรังสิต สวัสดีอีกครั้งครับอาจารย์ครับ <laughs> อาจารย์ครับกับประเด็นที่ได้เกริ่นไปเนี่ยนะฮะผมคิดว่ามันก็ผูกโยงต่อเนื่องมากับที่ผมได้คุยกับอาจารย์มา
สวัสดีครับคุณชาญวิทย์ครับ ครับ
ในเวทีของการชุมนุมใหญ่
อืม
ปลายปี ห้าหก ต่อ ห้าเจ็ด ก็พูดกันมาก เขาอาจจะสรุปอย่างง่ายๆว่าการเลือกตั้งผู้ว่า
อืม
แต่ผมเข้าใจว่าความก้าวหน้าอย่างที่อาจารย์เอนกพูดไปถึงเรื่อง จังหวัดจัดการตนเองเนี่ย
อืม
มันมีทั้งแนวคิดและความพยายามผลักดันที่มันไปไกลกว่า คำลอยๆเพียงแค่การเลือกตั้งผู้ว่าในอดีตเยอะเลยใช่ไหมอาจารย์
คืออย่างนี้ครับ ไอ้ คำว่าจังหวัดจัดการตนเองเนี่ยพอมันพูดปั๊บมันก็
ครับ
ฉายให้เห็นเลยว่าเขามีความ ต้องการที่จะปกครองตนเอง
ฮะ
นะครับ ทีนี้เนี่ยเราเนี่ยไม่ค่อยคุ้นกับคำนี้เพราะว่าเราคุ้นแต่คำว่าการปกครองแบบระบอบประชาธิปไตย และสาระก็คือการที่เราได้เลือกผู้แทนผู้นำนะฮะ
ฮะ ครับ
ส่วนเราไม่มีอำนาจหรอกเรามีหน้าที่เลือกเท่านั้นนะใช่ไหมส่วนผู้ที่เสนอเรื่องจังหวัดจัดการตนเองเนี่ยเขามีความคิดว่าเราจะต้องสามารถที่จะปกครองตนเองได้
ครับ
การปกครองตนเองหมายความว่ายังไงหนึ่งในฐานะที่เป็นบุคคลปกครองตนเองก็คือเราสามารถที่จะไปหย่อนบัตรเลือกตั้งหรือว่าจะไปอะไรอะวีโต้สามารถที่จะไปเดินขบวนสามารถที่จะไปอะไรเนี่ยนะฮะ
ฮ่า เป็นสิทธิของบุคคล
เป็นสิทธิของบุคคลถูกไหมครับบุคคล
ฮ่า ครับครับ
ทีนี้อันที่สองเนี่ยปกครองตนเองก็หมายถึงว่าชุมชน
ฮ่าฮ่า
ต่างๆเนี่ยสามารถปกครองตนเองได้
ครับ
เช่นถ้าถ้าผมเนี่ยอยากที่จะแสดงความเป็นลูกหลานจีนผมก็ทำได้โดยชอบธรรมผมอยากแสดงความเป็นลูกหลานมุสลิมผมก็ทำได้โดยชอบธรรม
ครับ
ผมอยากจะแสดงความเป็นลูกหลานชาวซิกเราก็ทำได้
อัตลักษณ์
อัตลักษณ์
ฮ่าฮ่า
ถูกไหมครับมันไม่จำเป็นจะต้องเป็นคนแบบเอกลักษณ์เดียวกันหมด
ครับ
มันสามารถที่จะมีความเป็นไทยด้วยแล้วก็มีความเป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์ย่อยๆเนี่ยได้ถูกไหมครับ
ครับ สิทธิชุมชนเนี่ยก้าวหน้ามากๆถ้าเทียบในโลกเลยใช่ไหมจากรัฐธรรมนูญสองห้าสี่ศูนย์เนี่ย
สิทธิชุมชน ใช่ครับเพราะว่าเรายอมรับในว่า คนสามารถที่จะแสดงออกถึง
ฮะ
ศิลปวัฒนธรรมแล้วก็ประวัติศาสตร์อะไรของตนเองได้
ครับ
สามารถที่จะแสดงออกได้แต่ว่ามันยังขาดรายละเอียดนะว่าจะทำได้ยังไง
แต่ทางการปฏิบัติเนี่ยพบว่าสิทธิชุมชนหลายเรื่องผมเองก็เกี่ยวพันกับเรื่องการตรวจสอบเรื่องพวกนี้อยู่ด้วยนะอาจารย์ ทางราชการเองทางการปกครองเองไม่ค่อยเห็นคุณค่าเท่าไหร่
คือเพราะตามไม่ทันคุณชาญวิทย์นะ เพราะฉะนั้นผมขอผมขอผมขอพูดต่อนิดหนึ่ง
ครับ
ว่าการปกครองตนเองอย่างที่สามก็คือว่าท้องถิ่นต่างๆสามารถปกครองตนเองได้
ฮ่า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 
ถูกไหมครับก็สรุปก็คือหนึ่ง
ปัจเจก
ปัจเจกปกครองตนเองได้
ฮ่าฮ่า ครับ
สองชุมชนต้องย้ำอันนี้ชุมชนปกครองตนเองได้
ครับ
สามท้องถิ่นปกครองตนเองได้
ท้องถิ่นกับชุมชนมัน แตกต่างกันยังไงอาจารย์
มันแตกต่างกัน คือว่าชุมชนเนี่ยนะครับมันอาจจะ อยู่ในหลายๆถิ่นก็ได้หรือว่าชุมชนเนี่ยอาจจะอยู่ทั้งที่ส่วนกลางและอยู่ที่ส่วนท้องถิ่นก็ได้
อ่า ตอนนี้มีชุมชนทางอากาศด้วย
ชุมชนทางอากาศชุมชนทางคอมพิวเตอร์อะไรกันนี่นะฮะ
<laughs> ผ่านทางวิทยุก็มี <laughs>
แล้วก็มันมันมันอาจจะไม่เป็นพื้นที่มันอาจจะเป็นความสนใจพิเศษอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ฮ่าฮ่าฮ่า ครับครับ
ชมรมผู้เลี้ยงนกนกเขาอย่างงี้มันก็เป็น
ฮ่า
ชุมชนอย่างหนึ่งถูกไหมครับ
ครับ
ทีนี้ ไอ้ไอ้คุณชาญวิทย์ก็ชวนผมคุยเรื่องการเข้าสู่อำนาจการเข้าสู่อำนาจมันหลายครั้งเนี่ยนะฮะ
ฮ่าฮ่า
ผมก็พูด ได้ตามบ้างได้บ้างไม่ได้บ้างเพราะว่าความคิดผมมันมันมันคิดต่อไปอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่ามันไม่ใช่แค่เพียงการเลือกตั้งหาคนดีๆมาเป็น
ครับ
นายกมาเป็นรัฐมนตรีหรือมาเป็นสสเท่านั้นมันยังหมายความว่าเราจะต้องยอมรับกันว่าอำนาจประชาธิปไตยเนี่ยคืออำนาจในการปกครองตนเอง
ครับ
นะครับ อำนาจในการปกครองตนเองเนี่ยก็คือหนึ่งบุคคลสองชุมชนสามท้องถิ่นเพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องยอมให้ท้องถิ่นเนี่ยจัดการปกครองตนเองได้
ครับ
นะครับ เราไม่สามารถที่จะรวมอำนาจมาไว้กับรัฐหมด แล้วก็ไม่รวมไว้ที่ส่วนกลางหมด
ฮ่าฮ่าฮ่า
ถูกไหมครับสองคำนะครับหนึ่งไม่ใช่มารวมไว้กับรัฐหมด
ครับ
เราต้องแบ่งให้ชุมชนเราต้องแบ่งให้ท้องถิ่น
ฮ่า
นะฮะอันที่สองเนี่ยเรา ไม่ใช่ เอามาไว้ตรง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 ส่วนกลางเท่านั้นนะครับเราต้องเอามาให้แก่ ต้องสามารถที่จะให้ท้องถิ่นปกครองตนเองได้
ครับ
ต้องให้ชุมชนปกครองตนเองได้เพราะฉะนั้นการปกครองส่วนท้องถิ่นก็ไม่ได้หมายความแค่เพียงว่ามีการเลือก นายกเทศมนตรีมีการเลือกสภาท้องถิ่นแล้วก็จบ
ไม่ใช่แค่นั้น
ไม่ใช่แค่นั้นนะครับมันจะต้องทำให้ท้องถิ่นต่างๆมีความรู้สึกว่าตนเองเนี่ยนะครับในด้านหนึ่งตนเองเป็นส่วนหนึ่งของประเทศไทย
อืม
แต่ในอีกด้านหนึ่งตนเองก็เป็นอะไรเป็นการเมืองอีกระดับหนึ่งซึ่ง
มีความเป็นอิสระ
มีความเป็นอิสระมีรสนิยมมีประวัติศาสตร์อะไรที่ไม่เหมือนกับของส่วนกลางได้
ฮะ ฮ่าฮ่าฮ่า อาจารย์ครับผมเห็นรูปธรรมที่ทำให้ตรงนี้เห็นเป็นประเด็นและก็มีการต่อสู้กันมาระดับหนึ่งก็อย่างเช่นเรื่องของโครงการอุตสาหกรรมใหญ่ๆที่ไปลงในพื้นที่ แล้วไม่ฟังเขาเลยไม่สนใจเขาเลยรัฐธรรมนูญก็มีบัญญัติไว้ สี่สิบ ต่อ ห้าสิบ ก็ไม่ค่อยสนใจ
ไม่สนใจ
ฮะ
เพราะว่าเขา ไม่คุ้นเคยมากกับวิธีคิดแบบนี้เขาคิดว่าอะไรถ้ามันดีกับส่วนรวมแล้วดีกับส่วนกลางแล้วเนี่ยมันก็
ฮ่าฮ่าฮ่า
ดีหรือดีกับชาติแล้วมันก็ต้องดีกับท้องถิ่นโดยอัตโนมัติ
ต้องเสียสละด้วยอาจารย์
ต้องเสียสละต้องเสียสละถูกไหมครับเพราะฉะนั้นอันนี้มัน มันก็จะต้องไปถึงเรื่องการพัฒนาด้วยการพัฒนาเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะเป็นดินก้อนเดียวได้
ครับ
มันจะต้องเป็นดินหลายๆก้อนเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่มันดีกับ พิษณุโลกมันอาจจะไม่ได้ดีกับทุกอำเภอ
ฮ่าฮ่า
อะไรที่มันดีกับภาคกลางมันอาจจะไม่ได้ดีกับจังหวัดอยุธยาอะไรที่มันดีกับ ประเทศทั้งมวลในเรื่องอุตสาหกรรมสมมตินะอาจจะไม่เหมาะกับอยุธยาไม่เหมาะกับ
ครับ
ปทุมธานีอะไรเงี้ย
ไม่เหมาะกับภาคใต้นี่เป็นประเด็นรูปธรรมอยู่
ไม่เหมาะกับภาคใต้อะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นมัน มันหมายความว่างี้ครับหมายความว่าเศรษฐกิจสังคมที่เปลี่ยนไปนะทำให้เราผลิตคำถามใหม่ๆผลิตข้อเรียกร้องใหม่ๆออกมาให้กับรัฐเก่าๆซึ่งไม่ค่อยยอมเปลี่ยนแปลงแก้ไขนะ
ฮ่าฮ่าฮ่า ครับ
รวมทั้งไม่ยอมเปลี่ยนความคิดด้วยเนี่ยครับมันก็เลยเขาก็เลย
ครับ
ดูเหมือนว่าเขาต่อต้านเขาขัดขืนเราเนี่ยนะครับแต่ผมมองแบบ แบบเห็นใจเขาบ้างก็คือว่าบางทีเขาก็ตามไม่ค่อยทัน
ฮ่าฮ่า
ก็ตามไม่ค่อยทันแต่ว่า
จังหวัดจัดการตัวเองเนี่ยไม่ใช่เพียงแค่เลือกตั้งผู้ว่า
อืม
และเท่าที่ผมได้ทราบมาเนี่ย องค์การบริหารส่วนท้องถิ่นต่างๆไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่เทศบาลอบตจนถึงอบจก็ชอบนะอาจารย์
ชอบ
ไม่ใช่มีปัญหาคือตอนนี้เหมือนกับที่ไปกักไว้เนี่ยคือภูมิภาค
อืม
ภูมิภาคเป็นปัญหาใหญ่
ใช่ ภูมิภาคแล้วก็ ส่วนกลาง
ฮะ
นะครับภูมิภาคเนี่ยเป็นตัวตัวตัวหน้างานนะครับ
ตัวแรงงาน
ตัวหน้างานแต่ว่าไอ้ที่มาของของงบประมาณของกำลังคนมันอยู่ที่ส่วนกลาง
และก็คือนักการเมืองอีก
แล้วก็คือนักการเมืองแล้วก็คือนักการเมืองนะบางทีผมก็อดคิดไม่ได้ว่านักการเมืองเนี่ยนะทั้งทั้งที่มาจากต่างจังหวัดกันทั้งนั้นนะ
ฮะ
มาจากอบตมาจากตำบลมาจากหมู่บ้านกันทั้งนั้นเพราะฐานเสียงเขาอยู่ตรงนั้นแต่พอเขามาเป็นนักการเมืองปุ๊บเขาคิดแบบส่วนกลางมากเลย
ครับ ฮ่าฮ่าฮ่า
นะครับแล้วก็หมายความว่า
เขาต้องยกระดับมั้งอาจารย์เป็นพวกเจริญแล้วไง
ใช่อาจจะคิดอย่างนั้นก็ได้แล้วมันคิดอะไรแล้วมันเป็นเอกรูปหมดเป็นเอกนิยมหมดนะครับผมคิดว่าเรา
ฮ่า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 
เรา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 ไม่ควรหยุดแค่นั้นนะครับเราต้องคิดอะไรที่มันเป็นพหุนิยมมากขึ้นเป็นหลายชั้นมากขึ้น
ฮ่า
นะครับประเทศไทยก็อย่าไปคิดที่มันเป็นแบบรูปเดียวหมด ถ้าเป็นรูปเดียวหมดเนี่ยนะครับมันไปทุกจังหวัดมันก็เหมือนกันหมด
ฮ่า
นะครับวัฒนธรรมก็เหมือนกันหมดภาษาก็เหมือนกันหมดวัดก็เหมือนกันหมดมันจะไปมีความงดงามอะไรที่เหลืออยู่มากนักนะ
เราควรจะสนับสนุนให้เรื่องจังหวัดจัดการตนเองซึ่งมีความแตกต่างกันแต่ละจังหวัดเนี่ยเข้ามาเป็นเนื้อหาสาระสำคัญของการปฏิรูปเรื่องของ ที่พูดกันเรื่องเลือกผู้ว่าใช่ไหมอาจารย์
เห็นด้วยเป็นอย่างยิ่ง
ฮ่าฮ่า
แต่ว่าประเด็นมันจะไม่ได้อยู่แค่เพียงว่าได้เลือกหรือไม่ได้เลือก
ครับ
อันนี้ผมคิดว่ามันเป็นประเด็นเก่า ผมคิดว่าตอนนี้เราก้าวข้ามไปแล้ว
ฮะฮะ
ก็คือเราจะต้องยอมให้ท้องถิ่นต่างๆเนี่ยเขาสามารถอยู่อย่างที่มีเอกลักษณ์มีอัตลักษณ์มีรสนิยมมีวัฒนธรรมอะไรแบบของเขาเองได้
ฮะฮะฮะ
ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าถ้าเราทำท้องถิ่นด้วยความเข้าใจแบบนี้นะฮะเราจะต้องคาดไว้เลยว่าพอนั่งรถยนต์เนี่ยนะฮะจากกรุงเทพเนี่ยนะฮะพอไปถึงสระบุรีแล้วนะถ้าเลี้ยวขวาก็จะต้องเป็นอีสานเลยจะต้องได้กลิ่นอายของอีสานเลย
ครับ ฮะ ฮะฮะ
ถูกไหมครับไปอะไรต่ออะไรมันจะต้องรู้เลยว่าตรงนี้เป็นอีสานแหละมันไม่เหมือนที่อื่นละแล้วถ้าตรงไป
ครับ
อีกนิดหนึ่งมันก็จะกลายเป็นภาคเหนือ
ครับ
อะไรอย่างนี้นะครับพอเข้ามาถึง จังหวัดแพร่ปุ๊บก็ต้องรู้สึกเลยว่านี่เป็นล้านนาละ
ฮะฮะ
มันจะเป็นประเทศไทย อีกหลายๆอีกหลายประเทศไทย
ซึ่งสวยงามนะ
ซึ่งสวยงามแล้วก็อันนี้พูดไม่ต้องมามีความคิดเรื่องกระจายอำนาจอะไรก็ได้นะแค่เพียงว่าเราสนใจเรื่องการท่องเที่ยวเนี่ยนะครับมันจะเป็นวัตถุในการท่องเที่ยวเป็นอุปกรณ์ในการท่องเที่ยวเป็นทรัพยากรในการท่องเที่ยวที่ดีมาก
ฮะฮะฮะ ครับ และท่องเที่ยวก็ไม่ใช่แค่เพื่อหาสตังค์เพื่อธุรกิจเพื่อทุน
ไม่ใช่เพื่อหาสตังค์ไม่ใช่ ไม่ใช่แต่ว่าเพื่อที่จะทำให้เอกลักษณ์ทำให้วัฒนธรรมทำให้อะไรต่างๆเนี่ยมันไปได้
ครับอาจารย์ครับมีคนเคยพูดกันว่า ประเทศเราเนี่ยการกระจายอำนาจเนี่ยยากเพราะว่าการฐานของการต่อสู้ไม่ได้ขึ้นมาจากชุมชน
อืม
ไม่เหมือนกับต่างประเทศไม่เหมือนกับยุโรป
อืม
ตรงนี้โอกาสของการตื่นตัวครั้งนี้นี่จะช่วยทำให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีและจริงจังขึ้นได้ไหมอาจารย์
มันก็เป็นตัวกระตุ้นได้
ฮะ
นะ อย่างไอ้จังหวัดจัดการตนเองเนี่ยนะครับ
ครับ
อยู่ดีๆก็กปปสก็บอกว่าจะให้มีการเลือกตั้งผู้ว่า
ฮะ
ถูกไหมครับอันนี้ก็เรียกว่าเป็นอยู่ๆมันก็โอกาสมันมาถึงอะนะถ้าสมมุติว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับ
ครับ
หรือว่าไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงมันก็เกิดกระแสขึ้นเนี่ยนะครับผมว่ามันก็ขี่ไปบนกระแสนี้ได้นะครับแต่ผมก็ย้ำว่ามันต้องบวกด้วย
ฮะ
การ การปฏิรูปที่ว่ากันเยอะๆเนี่ยผมว่าสำคัญที่สุดมันอยู่ที่การปฏิรูปความคิดเราเนี่ยนะ
ครับ
อันนี้สำคัญที่สุดถ้าเรามองการปกครองส่วนท้องถิ่นด้วยความคิดใหม่เนี่ยนะครับได้นะครับมันก็ปฏิรูปได้
ฮะ
มันก็จะทำให้ ความคิดใหม่ที่ผมว่าไว้นี่ก็คือว่ามันคือการปกครองตนเอง
ครับ
มันคือการที่ไม่ใช่ชาติเท่านั้นที่มีสิทธิ์ในการปกครอง
ฮะ
ตนเองนะแต่ว่าท้องถิ่นก็มีสิทธิ์ในการปกครองตนเองด้วย
ฮะฮะ ครับ
แต่ไม่ได้หมายความว่าท้องถิ่นจะไม่ฟังชาติเสียเลยไม่ใช่และไม่ได้หมายความว่าท้องถิ่นจะต้องแยกตัวออกไปไม่ใช่
ฮะ ฮะฮะฮะ
แต่หมายความว่าต้องให้มันมีมันมีมากกว่าหนึ่งแบบนะครับ จังหวัดเชียงใหม่ซึ่งเป็นจังหวัดจัดการตนเองเนี่ยในแง่ที่จะต้องทำหน้าที่ต่อชาติบ้านเมืองส่วนใหญ่นี่ก็จะต้องมีอยู่
ครับ ครับ
นะครับแต่ว่าในเรื่องที่เขาจัดสรรจัดการตนเองได้พัฒนาตนเองได้ก็ต้องให้เขาทำและถ้าเขาอยากจะทำในเรื่องที่เป็นล้านนาอะไรของเขาให้มากก็ต้องตามที่เขาต้องการ
ฮะ ครับ
แต่ถ้าเมื่อไหร่เขาบอกว่าเขาไม่อยากเป็นล้านนาแล้วเขาอยากจะเป็นเชียงใหม่ในยุค เอ อี ซี อะไรก็ต้องแล้วแต่เขาอะ
ฮะฮะฮะ
ถูกไหมครับมันไม่ใช่แปลว่าเราจะไป
ครับ
กำหนดอะไรในเรื่องของท้องถิ่นเนี่ยกำหนดได้จากส่วนกลางหมดอย่างเงี้ยมันมัน
แล้วก็ต้องเน้นอย่างที่อาจารย์เน้นว่าไม่ใช่เรื่องของการแบ่งแยกนะ
ไม่ใช่การเรื่องของการแบ่งแยก
ฮ่า
ผมว่าต้องย้ำตรงนี้เลย
ฮ่าฮ่าฮ่า
ไม่ใช่เรื่องของการแบ่งแยกเป็นอันขาดนะครับเพราะว่าเราเนี่ยรวมกันเป็นชาติได้ขนาดนี้ก็ถือว่า
ครับ
เราอะไรเราประสบความสำเร็จกันมากแล้วนะครับในเมืองไทยนี่นะครับมันอยู่กันได้ดีนะครับมีปัญหาบ้างนิดหน่อยก็แก้ได้ตกนะครับ ก็นั้นตรงนี้เนี่ยต้องถือว่าเป็นเป็นมรดกร่วมกันที่เราได้มาแต่ว่าเราก็ไม่หยุดแค่ตรงนี้นะครับตอนนี้เราเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแล้วเราก็อยากจะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแบบที่มีความหลากหลายมีความแตกต่างนะตามท้องถิ่นแล้วก็สวยงามได้ด้วยนะครับ
ครับ ฮ่าฮ่า แล้วก็สวยงาม ครับ ครับผม ผมได้ทราบว่า ทางวิชาการมหาวิทยาลัยรังสิตเองก็สามารถเรียกว่าทำมาแล้วในการสนับสนุนเรื่องเหล่านี้ซึ่งคงอีกครู่หนึ่งนะครับช่วงนี้ต้องพักกันก่อนครับอาจารย์ครับท่านผู้ชมครับพักกันสักครู่หนึ่งยังมีประเด็นนี้ที่น่าสนใจติดตามกับเรื่องของการกระจายอำนาจและการปกครองส่วนท้องถิ่นครับ